ขายของได้อะไรได้มีรายได้ก็ไปซื้อขาตั้งกล้องมั่งนะเดี๋ยวล้มจังเลย อ่ะ ก็3 วันมานี้ก็ไม่ได้พักผ่อนเลยค่ะ เนาะ จัดงาน นู่นนี่นั่น เยอะแยะมากมายบลูเบอรี่กลุ่มผมอยู่ยังไม่เจอเลขเลยครับ กลุ่มปลอมเปล่าคะคุณพี่ขา น่าจะเป็นกลุ่มปลอมนะ หนูคิดว่า กลุ่มจริงครับตอน F ครับแต่ไม่เห็นมีแนวลงแล้วนะคะรบกวนคุณพี่ลองเลื่อนดูนะ หนูว่าแอดมินลงแล้วแน่นอนค่ะเพราะว่าเป็นกลุ่มใหม่ๆเนี่ยแอดมินยิ่งดูแลดีอ่ะเพราะว่าหนึ่งบางคนเข้าไปใหม่ๆเนี่ยคือยังไม่ค่อยรู้อะไร นะคะ ทักแชทก่อนค่ะถึงจะดูดใช่ค่ะถ้าไม่ดูดรบกวนทักแชทเพจก่อนนะคะ อ่ะ พักผ่อน4 ทุ่มแล้วไวมากเลยอ่ะเหมือนเพิ่งขึ้นไลน์เมื่อกี้นี่เอง สนใจทูปพิมพ์รหัส99ค่ะ นะคะ1ชุด8แท่งนะคะ99 บาทจะส่งฟรีนะคะพร้อมเข้ากลุ่ม ฟรีทันทีค่ะคุณแม่ นะคะ อ่ะผิดพลาดประการใดกับขออภัยด้วยนะคะวาจาใดไม่สุภาพนะคะก็กราบขออภัยด้วยค่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปกันแล้ว นะคะเดี๋ยวไปกันแล้วอ่ะโอเค ตอนเข้า F ของเจ๊เลยครับเช็คได้ครับถ้าเช็คได้หนูไม่ได้ว่าให้เช็คของหรืออะไรนะคะ คือหนูให้คุณพี่ไปเช็คในกลุ่มนะคะคุณพี่ว่าแอดมินเขาลงหรือยังนะคะ หนูเข้าใจค่ะว่าพี่ F ของหนูจริงแต่ ในกลุ่มอ่ะเขาลงเลขแล้วหรือยังรบกวนคุณพี่แบบ เลื่อนดูหน่อยนะคะ อ่ะเดี๋ยววนให้ใหม่อีกหนึ่งรอบแบตจะหมดละ อ่ะ กำไรเศียรพญานาคนะคะตัวนี้เป็นเศียรคู่นะ ตรงเศียรนะคะเป็นงานลงยานะคะตัวเรือนเป็นงานชุบทอง 18K นะคะ สวยมากนะ รหัสนหนู9นะคะ179 บาทจัดส่งฟรีนะคะเข้ากลุ่มฟรีทันทีนหนู9 179 บาทมีของแถมให้ด้วยนะคะ กำไรเศียรพญานาคเป็นเศียรคู่ค่ะนะคะสวยมาก ได้บิดได้ค่ะแม่นะ นิดหนึ่งแล้วก็สอดเข้าไปที่แขนแล้วก็บิดกลับแค่นั้นเองค่ะสวยมากนะโอเค ต่อมากำไร ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะเป็น สีเงินลงยาสีเงินสวยมาก นะตัวนี้ก็บิดนิดนึงแล้วก็สอดเข้าแขนนะ กำไรปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ169 บาทจะส่งฟรีนะคะทอทหาร9รหัสทอทหาร9 169 บาทจะส่งฟรีพร้อมเข้ากลุ่มฟรีทันทีนะคะมีของแถมให้ทุกชิ้นค่ะแล้วก็กำไรโอมหรือกำไรพระพิฆเนศด้านข้างกำไรนะคะจะมีสัญลักษณ์ประทับเป็นสัญลักษณ์โอมนะคะ สวยมากนะคะตัวนี้เป็นงานชุบทอง 18K นะคะ จะมีตัวล็อกอยู่ข้างๆกำไรนะแม่ให้เราปลดล็อกเบาๆนิดเดียวนะ นิดเดียวแค่นี้ก็อ้าออกแล้วค่ะแล้วก็สอดใส่เข้าแขนเลยนะสวยมาก กำไรโอมหรือกำไรพระพิฆเนศรหัสรอเรือ5ค่ะ169 บาทจะส่งฟรีมีของแถมให้ทุกชิ้นนะคะพร้อมเข้ากลุ่มฟรีทันทีค่ะรหัสรอเรือ5ขอบพระคุณมากค่ะแม่ นะคะ จะมีระบบดูดเข้าไปในข้อความบน Facebook นะคะหลังจากนั้นก็เข้าไปอ่านรายละเอียดให้ดีว่ามันดูดมันส่งอะไรมานะแม่นะแล้วก็ รายการรายละเอียดอะไรอ่านให้เรียบร้อยหลังจากนั้นแล้วมันก็จะมีหมายเลขบัญชีแจ้งไปด้วยนะคะ หมายเลขบัญชีคือบจก.เจ๊ฟองเบียร์888หรือบัญชีบริษัทเจ๊ฟองเบียร์888นะคะธนาคารกสิกรไทยเท่านั้นถ้าไม่ใช่อย่าโอนนะคะโอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอัปโหลดสลิปนะคะในระบบให้เรียบร้อยหลังจากนั้นก็ สามารถ กรอกชื่อที่อยู่ให้เรียบร้อยและชัดเจนได้เลยแล้วกดบันทึกนะคะ หลังจากนั้นแอดมินจะทำการตรวจสอบและเช็คยอดนะคะแล้วก็จะส่ง QR code ให้ QR code ตรงนี้จะเป็น QR code Line ให้เราเอาเข้าไปสแกนใน Line นะคะหลังจากนั้นกลุ่มมันจะเด้งขึ้นมาและให้เรากดเข้ารบกวนทุกท่านนะคะเวลาได้รับ QR code แล้วอย่าส่ง QR code ให้กับใครนะคะโปรดรักษานะคะ สิทธิ์ด้วยนะคะรักษาสิทธิ์ให้กับตัวเองด้วยนะคุณแม่ F แล้วไม่โอนนะคะหนูรบกวนแม่ อย่าแกล้งหนูนะคะอย่า F เลยจริงๆบางคนนะพิมพ์มาแบบเยอะมากพิมพ์มาทุกอย่างไม่ว่าฉันจะขายอะไรเปิดอะไรเธอพิมพ์ทุกรหัสเลยสุดท้ายเธอก็ไม่โอนนะมันเป็นบาปนะอ่ะโอเค นะคะคุณแม่ อย่าแกล้งกันนะอย่าแกล้งกันนะ อย่าแกล้งกันนะคะ หนูไหว้ละแม่ธูปพระพิฆเนศหรือธูปองค์พ่อพระพิฆเนศมหารวย888 1ชุดมี8แท่งนะคะ99 บาทจะส่งฟรีจากปกติ109 บาทวันนี้99 บาทจะส่งฟรีแล้วก็ได้เข้ากลุ่มด้วยนะรหัส99ค่ะอ่ะผิดพลาดประการใดกราบขออภัยด้วยนะคะแม่หนูขออนุญาตจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มีลาวเนาะเดี๋ยวพักผ่อน พรุ่งนี้มีหุ้นด้วยวันจันทร์นะคะอ่ะโอเคค่ะแม่ นะหนูลาแล้วนะคะ อ่ะใครจะพิมพ์อะไรรีบพิมพ์เลยนะแม่นะ ทำให้ถูกต้องค่ะแม่คือเข้าไปกรอกชื่อในระบบอะไรถูกต้องรับรองได้เข้ากลุ่มแน่นอนค่ะ นะคะ รบกวนใจเย็นๆนะคะคุณแม่รบกวนใจเย็นๆนะ